会いに行くよ。
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกอยคนเดิมเพิ่มเติมคือ สวยเหมือนเดิมเลย โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวาดผมผู้ชายตามที่เอ่อหลายๆคนได้ขอมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากให้สอนลงสีผมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะสอนแบบงงๆนิดนึงแล้วก็อาจจะสั้นหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็ยังเอ่อไม่ค่อยเซียนเรื่องนี้แล้วก็สอนไม่ค่อยเป็นด้วยนะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการวาดเอ่อวงกลมนะคะ เป็นคล้ายๆวงรีเนาะเอ่อไว้จุดกึ่งกลางนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะทำทั้ง speed paint แล้วก็เป็นไม่ดิเขาเรียกว่าอะไร speed art ปะหรือ speed อะไร speed sketch <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะคะ กับเอ่อเป็นภาพอีกภาพหนึงที่เราจะวาดให้ดูเป็นแบบว่าใช้นิ้วปัดๆสดๆอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเริ่มจากบนลงล่างค่ะ ท่องไว้นะคะ บนลงล่างนะคะหรือจะเริ่มจากเอ่อซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็แล้วแต่อันนี้มันเขียนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนอกเรื่อง ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะ เพราะเราก็สอนไม่เป็นเนาะคือเวลาเราวาดนะคะ เราก็จะวาดจากบนลงล่างนะบอกไปแล้ว ก็จะวาดเป็นปาดๆลงมาเป็นโค้งๆไปเลยนะคะ เนี่ยแบบวาดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนทั่วหัวเลยให้มันดูยุ่งๆมี volume volume อ่ะก็ประมาณนั้นนะคะ หรือใครจะวาดผมทรงอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เราแค่มาเออสอนแค่ทรงเดียวเนาะแต่ถ้าอยากให้สอนทรงอื่นก็บอกได้นะคะ ซึ่งมันก็มีแค่นี้จริงๆแหละ อาจจะใส่รายละเอียดตรงเอ่อปลายผมหรือว่าตรงแบบเอ่อจุดต่อระหว่างผมให้มันดูเข้มๆนิดนึงก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ทำออกมาประมาณนี้นะคะ มันอาจจะดูงงนิดนึงเนาะไอเราก็สอนไม่ค่อยเป็นด้วยนะคะ เอาเป็นว่าดูคลิปแล้วก็พยายามวาดตามไปแล้วกันนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน เออมันอาจจะดูงงๆไปนิดนึงนะว่าเราสอนอะไร เฮ้ยเราสอนคุณไม่เป็นจริงๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ได้แค่จริงๆเอ่อยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์บอกค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้มาสั้นๆค่ะกลัวไม่มีคลิปลงแหละ
I want something just like this. I want something just like this.